มาเร็วเหมือนนะผออ่ะ ก็บอกอย่างนั้นน่ะ น้ำตาขยับลงอ่ะนะ เขาก็บอกอย่างนี้เหมือนเดิมแล้วก็นี่กำลังเช็คอยู่เพราะอาจารย์หมอกำลังตรวจ นะคะ ว่าจะต้องผ่าสมองอ่ะ แล้วพี่ก็เลยให้
ใช่ไหมครับ
เนี่ยก็แต่ว่าเด็กนั่ง
เด็กเด็กก็นั่งอยู่ถัดจากครูนะฮะ นี่ฝั่ง อันนี้เป็นประตู ที่ให้ครูเขาวาดให้
เบาะไม่
ครับ
นะ
สูงนะฮะ
คือเด็กที่นี่ลงหมดแล้ว
อืม
ลงหมดแล้วแล้วจะมีเด็ก
เนี่ยเด็กตรงนี้ลงไปยัง
ลงหมดแล้วครับนี่ลง
ถ้าเป็นเด็กตรงนี้ลงหมดแล้วเด็กตรงนี้ทำไมไม่ลง
ครับก็เป็นลักษณะของเทคนิคในการผ่าตัดนะฮะอันนี้คือการผ่าตัดอย่างที่คุณหมอได้คงพบแล้วนะครับว่า ถ้าเป็นการผ่าตัดเนี่ยเป็นการหนึ่งก็คือช่วยชีวิตเพื่อที่จะทำให้สมองเนี่ยมีที่ที่จะไม่กดมากขึ้นนะฮะหลังจากนั้นแล้วก็จะต้องดูว่าเซลล์สมองเนี่ย ที่เราคิดว่ามันเสียไปบางส่วนเนี่ยเสียไปแค่ไหนซึ่งอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าตอนเช้าเนี่ยเราบอกไม่ได้เลยนะครับว่าเสียไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
หมอสรุปว่าแนวโน้มคืนนี้จะได้ผ่าน้องไหมครับ
ก็ต้องดูผลเลือดนะครับดูผลเลือดว่าการแข็งตัวของเลือดที่คุณหมอ แก้ไขอยู่ขณะนี้ถ้าผลการแข็งตัวของเลือดเป็นปกติก็แสดงว่า เด็กเนี่ยมีความพร้อมที่จะผ่าตัดได้